สดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ n.p.p tube ซีซั่น2นะครับ วันนี้มากับกับดักอีกแล้วนะครับ
กับดักนี้ง่ายมากเดี๋ยวค่อยสอนตอนจบนะครับ
ครับ
ครับเยอะมาก
ตอนเริ่มเลยดีกว่า
ครับ
ฮะ
เอาสอนด้วยนะครับ
นี่ครับ ให้เอาอะไรก็ได้ที่ผู้คนเขามักอยากจะได้กันนะครับ มาผูกไว้ตรงนี้ เช่น
อันนี้ผมเอาด้วงนะ
เงินนะครับ เงินไม่ต้องดีกว่าครับ มันเสี่ยงมากครับ โจรมันฉลาดกว่านี้เยอะครับนี่ครับ มันมีคน แล้วก็วางขวดน้ำเล็กๆไว้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ครับสมมติถ้ามีคนอยากได้ด้วงครับ เขาก็จะกระตุกเชือกลงมาและตรงเนี้ยใส่น้ำมันก็จะหกลงมานะครับ
ง่ายมากครับทำกันเองที่บ้านได้
ครับ ครับ แล้วเราไปแอบก่อนนะครับ
อยู่มาแล้วครับ ชิโน่มาเยอะแม่งโคตรโง่ไอ้โน่ มาเยอะ
รอบนี้โนไม่โดนนะครับ โนมาเอาด้วงเดี๋ยวเหรอ บอกแล้วว่าไม่มีทางได้ด้วงหรอกเถอะ งั้นกับดักต่อไปนะ ถ้าโนมาอีกโนเจอดีแน่ ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ